มันก็เร็วเกินมันชักขึ้นชักลง3 ทีก็เสร็จแล้ว
เออแจ๊ะแจ๊ะเนี่ย
ไม่แต่7 ปีก็คงไม่ใช่หรอกแม่งคนเรามันก็
ไม่ใช่อยู่แล้วครับโอ้โหคนเหี้ยอะไร
เออ
เออโทษ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
อยู่ดีๆมันก็เถียงเสียงแข็งเลยวะ
เออ
อีสัตว์ยิงกูอ้ากูโดน50,000
เดี๋ยว
ต้นตีน
โอ้
อีแจ็ค
นินจา วาสโกช่วยด้วยไอ้เหี้ย เรียบร้อย
เฮ้ย แหมบิงบิงตาม
ที่โคตรจะแมนมันไม่โดนว่ะไอ้เหี้ยเคเออ หลบดีดี
อีเหี้ยปานไม่ออกไม่ตายจริงนี่อีโฟน
โอ้ เละว่ะ
เละหรืออะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันโดนมิโกะไล่สะ เกือบรอดแล้ว กูก็ตายอยู่ดี
อุ๊ยอีสัตว์
เอ้ย
มึง
อื้อหืออื้อหือโคจะแมนนี้อะ
มึงอู้หูกันอยู่ตรงไหนวะ
ขุมทรัพย์
มึงอู้หูกันอยู่ตรงไหนวะ
อืมเขาเล่นกันตรงกลางสีไปเล่นตรงไหน
อ้าวผมก็อยู่ตรง
ไอ้เหี้ยเกิดเร็ว
เนี่ยผมอยู่ตรงกลางเนี่ย
เออ เหมือนงานรื่นเริงเขาเสร็จกันแล้วมึงเพิ่งมา
ไม่ผมเพิ่งตายไง แค่พวกโนโฮโง่ๆนี่ตีไวชิบหายเฮีย นี่สัส
สัตว์
โนโฮแม่ง skill แม่งไวเฮีย
เฮ้ยหอมลาบ
มีธนูนี่กดระเบิดด้วยวะ
เฮีย ร้องควยอะไรชุดด็อกไอ้ควายใส่ของโง่ๆตีหมอไม่ได้เลย
ไปเยอะเกินไม่อยู่หน้าบ้านกันหมดเลยดูดิ
เออบุบบับบุบบับบุบบับ
เหี้ยดูดิ
ไอ้เหี้ย
อยู่ข้างหน้าบ้านกันหมดเลย
ถ้าอย่างเงี้ยจบปั้นมันเถอะ
เอ้ย21,000โดนว่ะ
อย่าให้มันทรมานเลย
เฮ้ยแปลงเกือบ12ตายโอ้ย
ฮะ
เดินก่อนกูเดินก่อนเหี้ยเดี๋ยวโดนพลิกไอ้สัตว์
ไม่อ่ะ42,000ผมไม่โดนตีไงกูตีบวก12จริงแต่ว่ากูไม่โดนตี เจอกูควงสว่านล้มไปเลยไอ้โพไอ้สัส เออตายซะไอ้เหี้ยหนู
จะแมน
อุ้ยเหี้ย27,000มันไม่ตาย
กวาดมอยนะ
โอ้ย
เขาไม่เห็นเหรอแล้วก็ตายเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
ตอบไม่เห็นเลยเดี๋ยวก็ตายละ
เอ้ย เอวลงไปแล้วอะ
อุ้ย สัตว์ ไม่ติดอันดับกับเพื่อนเลยอะ เอาอะ
ไอ้ที่นี่ถึกว่ะ
อืม
เวลากูยิงจะต้องโดนปานส้นตีนตลอด
ยาก ฉันเลือกนาย <laughs> กลัวแล้วเดี๋ยวลวง
เนี่ย
เออ โดนวิ่งผ่านกันตายแล้วอ่ะ
ฉันเลือกนาย ระเบิด
ระเบิดเรา อิมิโกะนั่นใส่มา ไอ้เหี้ยซานต้านี่ยิงไงก็โดนปะ เหี้ยธนูไม่หลบเลยครับ
แต่มันถืออยู่นะ
ซานต้าตัวร้ายนะ
เออ
เออวันนี้มันถึกนะจริงนะ
มันถึกอืม
เหี้ยมันกดเซตเวลได้มั้งกูเห็นมันลงคลิปลงอะไร ลงวีโอลงอะไร
ใครจะไปรู้
เหี้ยถึกดีว่ะยิงไม่แตกเลยเข้าบ้านละ
อืม
ซานต้านะ
อืม
เออ
เหี้ย
เรียบร้อย โดน damage เดิม
แต่อย่างว่าธนูกดไว้ไม่หนึ่งก็หัวอะไรเหี้ย กูกดอย่างว่าไว้อะ ขอหมอหน่อยครับพี่ๆ กูแม่งมัวแต่เล่นอยู่ตรงกลางเหี้ย
ฮิวอยู่ตลอด
เนี่ยไอสัตว์ยิง17,000มันก็ตายแล้วน่ะ เมื่อกี้หมอไม่มีนะอยู่ไหน
อืม น่าจะอยู่ที่ตาย
ไอ้ลาบ
อุ้ยเหี้ยกูว่าแล้วมันวิ่งผ่านกูก็ตาย
ฉันไม่สู้หรอกฉันจะพานายเดินทั่ววอลเลย
<laughs>
ตามกูมาสิ
อุ้ยฝนตก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูวาร์ป
ตกหน้านี้ได้ไงวะ มันแดงมามันแดงมา
เออ
เชี่ยเป็นไปได้ไงวะกูวาร์ป แม่ง
ไม่ได้วาร์ปนานแล้วเนาะในวอล แต่ยอนบีแม่งรัวๆเลยนะ
เฮ้ยโอ้ยเฮียดูดิ
มาอีกแล้ว ฉันเลือกนายอีกแล้ว
อะไรมันนอนง่ายจังไอแมยูจินตัวนั้น นางไม้ยังยืนเลยโถ
<laughs> เหมือนพี่เล่นนะไม้ดิ
<laughs>
ถ้ามันเห็นก็เอาแล้ว
มาเกาะมอน
คือบันเออเรียบร้อยมันไอ้ทรงมันก็ใช้ได้อยู่นะ
อะไรมึงไอ้สาร
อีสารเสพติด
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
แล้วใครจะฆ่ากูเนี่ย
ลูเซียโน่ไง
มันมาแล้วมันมาแล้ว ระวังพิษมันดีมากแล้วมันเออดี
เออกูไม่แก้กูไม่แก้กูปล่อยตาย
นี่แน่
ดี
กูเสือกไม่ตายอีกไอ้เหี้ย
ซานต้าฟันร้าย
เรียบร้อย
ตายตายตายเฮียซานต้า
เออเห็นแล้ว เอาอีกนั่นโดนโอ้โหตอกแตก มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วซานต้า เรียบร้อยโอ้โหไม่โดนว่ะไม่มีใครโดนเลย
อืม
กูแม่งเสือกไม่ตายไอ้เหี้ย
อุ้ยแม่งกวาดหมอ
อุตส่าห์ปิดกล่องให้ตีแล้วเมื่อกี้
เอ้า warp เฮ้ย warp จริงๆด้วยว่ะ
อืม
warp มากลางวอลเลยว่ะ
ดีนะไม่เป็นนี่
ไม่ได้เป็นนานแล้วเหมือนกัน
อืม
เอาไปเก็บเรียบหมดเลย
ไอ้ซานต้าหัวหายหมด
อุ้ย
ไอ้เจ้ามันจะแวะยิงกูไอ้สัตว์
ใครวะ มองไม่เห็นเลยแม่ง warp เกิน
เจะนี่แวะยิงหมอ
เดินไปถึงนั่นเลยอ่ะ
เข้าไปกวาดในบ้านสักหน่อยละ
ไอสัตว์นี่ไม่แตก34,000ไปดิ
เชี่ยบอกมีหมัดมาล็อกอยู่ข้างๆกู
อิสัตว์เพสตานี่ก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยอีสัตว์ หมายถึงแย่งกูคิวอ่ะอีสัตว์
อาลิน ไอ้เหี้ยเขาจะแมนเลือกใครวะ
มาแล้วมาแล้ว ปิกาจู
ฉันเลือกนาย
อุ้ยอีซานต้ามันมาวะ
ไอ้แต่โอยซานต้า
เริ่มไปตายเนี่ย
ปีกวันเอาข้างูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดดื้อดุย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 
ใครเป็นแม่ทัพวะแป้งเหรอ
ดื้อ ดื้ออะไร
ไอเด็กเข้าลิงดิ
แม่งอาทิตย์นี้ไม่ได้เล่นเลย เหรียญคูณสอง
ไอ้ซานต้าเข้าบ้านอีกแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย โอ้โหอื้อ
มันยืนจริง
เออ
หือเหี้ยมาเป็นร้อยตัว
โอ้โหมันจะเอาอะไรไปรอดวะน่ะ ดูดิ <laughs> ห้าตัวมันจะเอาอะไรไปรอดวะ
damage ที่รับไปเมื่อกี้น่าจะเป็นล้าน
ถ้ามีขึ้นแบบดอทอะนะ
เออ
น่าจะ4-5 ล้าน
หอบเหรอหอบเหรอ
พอกูอยู่ข้างในเกิดข้างนอกไอ้พวกเหี้ย
ต่ำ
อืม
โอ้โหตีหมอ 5,900 5,900ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย
ยังไงยัง
อีดาบอะนะสวิปเปอร์คุ้นๆว่ะเหมือนชื่อเจสีเลย
ดาบโง่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโนที่เล่นโนโฮโง่ๆนั่นไงเหี้ย
อีสัตว์ไม่โดนว่ะ มันโลภมาก
ตัวไหนวะ
ไอ้ที่โนโฮโนโฮที่
เออ เวน
พูดมากๆอ่ะ ไอ้เหี้ยตีหมอ 9,900
อ๋อ
หมอเกิดนอกกันหมดเลยวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก็ไอ้เหี้ยแดกข้าวลิงมันอยู่ข้างในไงไอ้สัตว์
<laughs> หมอธรรมะไม่เกิดนอกหมดเลย
พออยู่ข้างในมันก็เกิดนอกกันในพวกเหี้ยนี่พอเราอยู่
มันก็ฉลาดอยู่ไง
เออ
ให้ทำแต้ม
กูก็ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย สัตว์
นินจาฝ่าวงล้อมไปตบแม่สาวไอ้เหี้ยตบตายหรือเปล่าโอ้
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
ยตายจริงไรเหี้ย
ของจริงก็ตายด้วย
เออกูนึกว่ารอดแล้วนะน่ะ
เรียบร้อย
เอ้ยเมื่อกี้แม่ง
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ารอดแล้วก็เลยว่าไม่ไปช่วยไอ้เหี้ย
มันขึ้นจักรยานไอ้เหี้ยมันเลยไม่ตาย
เหี้ย
อืม ก็นึกว่ารอดแล้ว
ฝ่าวงล้อมไปมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เออ
หน่อยแล้วกูบอกแค่นั้นแหละตายสัตว์
ฝ่าวงล้อมแบบ เป้าหมายชัดเจนนี่เหี้ย
ยาเกียหมอมาฮิวดิ
แล้วแม่สาวอยู่หน้าบันไดคนเดียวด้วยนะ
ยาเกียหมอมาฮิวยาเกียหมอมาฮิว
เออ ตายอยู่ตายอยู่
เกิดเลยเกิดไอเอลเกิดหมอออกไป
มันยังไม่เกิด
เรียบร้อย31,000
เกิดหมอในบ้านเกิดหมอในบ้าน คุ้มกันหมอเร็วท็อป
มันมาอีกแล้ว
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวกู
อย่ามันไม่แบะว่ะ
แมนก็จะแมนอีกไหมแล้ว
ไม่แวะรอบนี้ไม่แวะ
แม่อะไรกูอยู่มาเลย เฮียพูดเหมือนโหด
อยู่ไหนมันอยู่นี่
พูดเหมือนโหดเลยนะไอ้เฮีย อ้าวมันอยู่ข้างหลังกูเราตั้งแต่เมื่อไหร่วะไอ้เฮียควายละ
โอ้โหมันเข้ามาตั้งนานแล้ว อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ยิงอยู่ตาย30,000กูข้างแล้วไปละ
ไอ้เหี้ย
ไม่มี
เอ้ยไอ้เหี้ยซันต้าแวะ
เรียบร้อย
นี่อีนี่มาอีนี่มา เลือกใครเลือกใครมึงเลือกใครเลือกไอ้เอวไว้
เลือกกู
มึง
มันเลือกเอว
มึงเลือกใคร
จะเอาโอ้เรียบร้อยกูไม่ตาย
อืม
มันได้มีมัดเลยโหดไอ้เจียวไม่ลง
แตกไปสิ
เออ
นี่นะกูเล่นหมัดนี่มึงไม่มีทางตายนะไอ้กูล็อกแบบ คนพ่อคนแม่
แต่ก็ไม่ได้คิวเลย
เหรอวะ
หลอกให้ชาวบ้านตีอ่ะ
เออ
ไอ้กูกดยาเยอะนะส่วนมากกูเน้นแบบถ้าสมมุติว่ามีคน skill หมู่ให้กูเงี้ยไอ้คนพิษให้กูเนี่ยกู skill หมู่นี่คือ
อุ้ยใครยิงวะไอ้ ไม่อยู่ตรงไหนวะ
ใช่มีคนข้างหลังเหรอ
เออตายเฉย
ไม่เห็นนะ
นึกใครยิงอ่ะ ตายเฉย นี่มันอยู่นี่
มานี่เลยซันต้าสัตว์ไม่เห็นได้เยอะตรงตรงปันแล้ว
เอ
ตายวะ
แตกแล้ว ไอ้นี่คนอีกตัว อุ้ย
เอ้า
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
เอาอะไร
เออเออเหี้ยนึกว่าไม่มีคนอยู่ไอ้สัตว์โถ
โผล่กันแบบสองตัวเลย
เออกำลังยิงเลยโถ
เอาอีกเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยธนู
ไม่ตาย
ไปแล้ว
ไม่รอดปะ
ไปแล้ว
อ๋อแตกแล้วธนูยิงว่ะ
อ๋อ
ตายปะ
ทรงยิงว่ะทรงยิงไปละ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ลงเฝ้าประตูไว้
เรียบร้อยทรงเอาไปเก็บ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตื่นมันกดยาเยอะวะ กูควงสว่านเข้ามันแค่13,000เอง
เฮ้ยโคชแมนมาอีกแล้วทะลุอีกแล้วเอ้ยรอดเอวรอดเอวรอด
เฮ้ยเกือบ ก็ไม่สม
ไอ้เหี้ยแบบใส่ของหลบมาแบบให้เต็มสูบแล้วก็วิ่งมาแทงเอว ก็คุ้มคุ้มไหมวะ
อุ้ย รอด
มันเข้าไปฝ่าวงล้อมไปจริงๆนะ
แทงแทงได้ตัว
ทำไมต้องเป็นกู
เอาอีกแล้วเอามันเอาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยก็มัน easy kill อ่ะไอ้เหี้ย กูเป็นมันกูก็เลือกมึง
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยยังก็ผ่านท็อปนะ
ไอ้เหี้ย เนอะแต่ก็ว่าเนี่ย ท็อปมันอาจจะเป็นตัวละครลับไงนานๆมา
เอาไหม
เออนานๆมาที
ทีกดยาเยอะ
ตัวละครลับคนนั้นแมนไทย
แต่อีนอนนี่เห็นแม่งผ่านกูไม่ได้นะอีนอนตื่นสายนะอีเวนเนี่ย
อีซอด
เดินผ่านต้องรอกูก่อนเลย
อยู่กับท็อปว่ามีโอกาสรอดมันยังมีแบบลุ้นว่ามันเลือกท็อป
เออเออ
<laughs>
เออเออพาเดินก่อนพาเดินก่อนมามามา นี่หันไปสวนไอ้ซอด
มึงไม่เห็นวาสโก้เหรอวะไอ้เหี้ยมันก็เห็นนี่หว่าไอ้สัตว์แต่มันเลือกมาแทงกูไอ้เหี้ยน้องแจ็คไอ้สัตว์ควย
อีกแล้วอีตัวร้ายมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตาย
ปึ้งเรียบร้อย
เหี้ยคนจะแมนเยอะ นั่นไง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยคือ
มันเอาเฮ้ยแตกก่อน
เออกินป่านเรื่องไม่รู้เว้ย
ใช่ใช่
ขออนุญาตหันไปตีหมอก่อนนะครับโพไซดอน
ตาม ตามสบายเลยครับ
เอาแล้วอีเสพติดอีเหี้ย
เว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยในบ้านใครมาเก็บวะ
อีโฟ
ในบ้านมีคนเหรอ
อืม
เอ้ยกูยิงไอ้เหี้ยน้องแจ็คโดนเฉยเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
อ้าวโดนเหมือนกันว่ะไอ้เหี้ยล้มหน้าคว่ำกันไปดิไอ้สัตว์สองนินจา
นั่นแหละ เวนหายหมดละ
ตรงนี้
ไอ้เหี้ยสองนินจาเห็นทศวรรษไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ก็มาไล่แทงกู เจอกูยิงไปตัวละทีไอ้เหี้ยหนีไอ้เหี้ยเหมือนโหด
เฮีย ปามาหน่อยดิ ห่วยเฮีย
มาอีกแล้วนินจามาอีกแล้วเฮ้ยเกือบแตก
อ้าวไอ้เหี้ยสะท้อน
เหรอ
ไอ้หนูแซบอ่ะ
จัดเบอร์ไอ้เฮียตายเพราะพิษหนีสัตว์
59,000เซฟเวอร์ปะล่ะไอ้เหี้ย
อืม จบแล้ว
เฮ้ยโคตร เฮ้ยอยาอุ้ยแตกก่อนอีเพน
ไอ้เหี้ยวอลแม่งคนเยอะหน่อยให้มันชุ่มชื่นหัวใจ
40 เหรียญ